สวัสดีค่ะพี่น้อง เจ๊รัศมีโทรด่วน มื้อนี้ข่อยสิไปเฮ็ดงานแล้วเด้ว่าซั่นว่าบ่แม่นไปเฮ็ดงานดอกไปเฝ้าบ้านให้ญาติอยู่พัทยาว่าซั่นให้เจ้ามาด่วนเด้อว่าซั่นว่าข่อยสิลงไปมื้อนี้บ่ายโมงว่าซั่นเจ๊ตู่ก็เลยต้องได้รีบมาวันนี้วันที่8 8หมดมื้อหมดเว้นพี่น้อง ก็เลยได้มาหาเจ๊รัศมีเพิ่นเพราะว่าโตเพิ่นก็สิฟ้าวเนาะเพิ่นสิให้คลิปซะก่อนเพิ่นยังสิไปว่าซั่นเจ๊ตู่ก็เลยพาพี่น้องมาเลยดิ่งมาเลย ว่าเล่าว่างวดนี้แตกแท้ๆว่าซั่นว่าเอาไปพี่น้อง FC ไปตามนำกันค่ะ ถึงบ้านเจ๊รัศมีแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วบ้านเจ๊รัศมีค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งแล้วสิได้โตใดให้เฮาฮอดแล้วพี่น้อง วันนี้เจ๊รัศมีจะเดินทาง วันนี้เพิ่นสิไปเที่ยวไปกินข้าวปลาบ่มันจังใดก็บ่จักสิไปพัทยาบ่จังใดเฮาก็ถ้าไปถามเพิ่นเบิ่งเอา แต่ว่าตอนนี้กำลังสิไปบ้านเจรัศมีแหละพี่น้อง เพราะว่าสายด่วนจากเจรัศมีบอกว่ามาเอาเด้อแนวทางข่อยสิไปแล้วว่าซั่นว่าคันเจ้าสิเอาแนวทางฝากพี่ฝากน้องเพิ่นว่าซั่นว่าเอาอยู่นั่นแหล้วฝากพี่ฝากน้องเขาเจ้า พี่น้องปองปายเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมีโอกาสได้ตามน้องนอตตี้นำกับใครเนาะพี่น้องเนาะเฮียนเล่าเข้าไปมุมนี้ล่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าเล่าสิอันบ่น้องนอตตี้ เด็กน้อยมีเส้นบอกเด็กถือกมาแต่หลายงวดแล้วอะหลายซอกหลายซอยลบลบลบวันนี้มาหาเจ๊รัศมี อยู่บ่เนาะเนาะเอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว บ้านเจ๊รัศมี สิแม่นอยู่อยู่ดอกเบิ่งทรง อยู่บ่ล่ะแม่ บ่
เอออยู่หั่นล่ะนางรัศมี
อยู่ นางรัศมี
นางแตนไปยังบ่ ไปหาหมอ
เราไปหาหมอบ่มื้อนี่
หาหมอเอี่ยมนี่ไหม
โอ้มื้อนี้บ่
เออมื้อนี้ล่ะไปบัก หัวมันล่ะ
บ่เป็นหยังมาหาเจ๊รัศมีเพราะว่ามื้ออื่นมาเราสิเดินทางแล้วเนาะมื้อนี้
ไปมื้อนี้ล่ะ
ไปมื้อนี้เห็นบ่ จ้ะ
วันเสาร์เดินทางมื้อนี้ล่ะ
ไปไปไปหาเราก่อนพี่น้องเพิ่นท่านะ ไปพี่น้องเข้าไปพูนเฮียนเราอยู่ในพูน โอ้ยแต่งตัวงามแท้มื้อนี้ <laughs> ปาดก็แต่งตัวงามแท้ละพี่น้อง เจ๊ใหญ่เฮามื้อนี้แหม่บุ้ยนุ่งกางเกงยีน 11 โมงใกล้ฮอดแล้วตัวละเนี่ย โอ้ เอาปาดโทปาดโท เจ๊รัศมีแต่งตัวงามแต่พุ่นน่ะ สิไปแท้ติแล้วนี่
ไปเกี่ยวเอากันนะ เกี่ยวเอาเอาไว้
เกี่ยวเขามื้อใดอ่ะ
โอ้ยเนี่ยเอาเรื่องเกี่ยวอยู่เอาเรื่องเกี่ยวอยู่
เขายังเขียวๆอยู่
แม่นไปแล้วบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้ลงอะไร
มักตัวใดก่อนเลข
7 8อัน989
989
989
ตัวเก้านี่บ่
ตัวเก้าเนี่ย989อ่ะ
เอา
เอาหกเอาหกไปนั้นเอาหก
เอาหกใส่น้ำบ่เจ๊อวยหัวลงติเจ๊
ไว้หัวลง
เอาตาย
ไว้หัวลง
สีก็บ่ออกเพราะสีบัดที่นี่เฮ้ยบ่แม่นเลขสิออกซะบ่เจ๊
นี่ออกเลย
ตัวใดก็
898
มักเลขตัวเก้าแปด
แม่น98
98กับ
แม่น
กับอัน
6 6
กับ8 68
แม่น68
เอาเกรัศมีคือมักเลขตัวเก่าเนาะบัดนี้
เอาเนาะแล้วเอาอย่างไว้กิน ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าอันปากก็เป็นแปด
ก็เลยมัก898
แม่นอันตัวสองตัว8 9
สองตัวนี่มัก89
แม่นเอามา8 9
โอ้ย มันจะมาบ่เตรียมพร้อมเถอะเนาะโอ้พี่อยู่
นั่นสองตัวเอา88นั้นมาเรียกเลขนี่มันนี่ไว้88
โอ้สองตัวนี่คือ
88
88กับ89กับ86เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนใหม่ก่อน
ออก
ฝันว่าจังใดก็เว้าสู่พี่น้องคนฟังใหม่
แต่ว่าอันผู้เฒ่าอันผู้เฒ่าเอาอย่างไม่กิน
อืม
อันนั้นผู้เฒ่าเอาอย่างไม่กินเอาเงินมันไม่ยังให้หรอกนั่นเอาไม่กิน
อืม
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
แม่นผู้เฒ่าก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
อืมผู้เฒ่าเป็นเก้า
เออ
ไปยามใดล่ะรัศมี
เอามันบอกมันบ่บอกว่า11 โมง มันบอกว่าไงหั่น
11 โมง
11 โมง
โมงเช้านี่ติ
นี่แม่น11 โมงเช้าเอามันอึกไอ้นายโมงมันอึกไอ้ไว้แต่ฝนตกนี่เนาะ
อืมเจอที่ฮอดเนาะ
คนบ้านใดล่ะ
ฝนตกบ้านเฮานี่ละ
โอ้
มาเออมา
สัวว่าสิฮอดเนาะ
บ้านเดียวกันนี่ล่ะ
บอกว่าไปหาหมอบ่
เออ
ว่ามันสิบ่เดิงบ่แม่
เออเออแม่นะ
<laughs> กูงุบลงมาทางนี้
นั่นอยู่เลย
เออ
<laughs> ฝันวางใดแน่ก็เจ้ย้ำซะก่อนย้ำ
โอ้ย อันนั้นพวกเราเอาของไม่กิน เอาไม่กินแล้วว่าอันเอออันนี้ตีได้เก้าแปดพวกเราเป็นเก้า ตีได้เก้าแปด
หึ ผู้เฒ่าเป็นเก้า
อันนั้นอันตามหาแปดแปดนะตามหาเอาแปดแปด แปดอันแปดเก้าแปดตัวเก้าเอาเรื่องมันไงมันมาแบบนี้
เจ้าฝันแบบนี้เจ้าเคยถือกบ่เอี้ย
คือกันมา คือ
ถือกอยู่แม่นบ่
แมนอันนั้นว่านี่เรียกตัวเหนียวว่าคือหลายตัว
บ่
อันนี้มาเอาหนักแปดแปดตัวเหนียวเลยอันเอาหนัก
88กับ89นี่บ่
แมนแปดแปดก็แปดเก้าหนักตัวนี้อันหนัก
มันเป็นเลขอันมันเป็นเลขไอ้อันอีหยังก็เขาเอิ้นเป็นเลขอันเลขหาบ
เลขเลข เลข เลข เลขหา
เลขห้า
หนาเออเลขหามันนี่มันบ่หาหรอก
สามโตนี่ของเจมีอัน8
แมน เก้าแปดเก้าแปดเก้าแปดมาเลยเออ
898กับอัน
เออ 686
868
แมนตรงนี้นะนะมันมาแบบนี้นะ
เออ กลับหัวซื่อๆถ้าถามว่ามักนี่เจสิมักตัวใดมัก
เอามา นะ อันนักอันนักอันนักตัวนี้นะตัวนั้นมันล้วนตัวนะ
โอ้อัน868นี่บ่
เออ แมนตามหาแปดหกแปดและแปดแปด
ตัดหางออกเนาะ
แม่นั่นอ่านกูมากอะไรแม่นั่นอ่านกูมากเรียกนะ เออมากก็มากแบบนี้แบบนี้
โอ้มันสิมักมาแบบนี้
แมนมันอีมาแบบนี้ มันออกแปดออกแปดมันอีมาแปดแปดนั่น
โอ้ โอ้บัดนี้มันสิมา 88บาฟ้าไว้ก็บ่ฟังบ่เจ้
แมนมันอีมา มาแปดแปดแมน
โอ้มันสิมา 88พะนะพี่น้อง
มันอีมาแปด ไอ้นี่ไอ้นี่รถไอ้นี่ไว้นี่รถไอ้นี่
แต่งตัวงามๆนี่สิไปไสก่อนนี่
เรียนไปไหนไปพัทยา
ไปพัทยา
แมน
อาหาเงินหาคำแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ ไปหาเงินหาคำ
หาเงินมาจ่ายค่าเลข <laughs>
หาเงินมาแกงอ้างเลขเป็นหรืออ้างเลขไร
เออแต่ว่าก่อนที่สิไปนี่ก็ยังมีแนวทางฝากอยู่เนาะเจ้เนาะ
เออ แม่ แม่นี้อยู่มีรักษานี่ละนี่ละเขียนไว้น่ะเอากูว่ายกกูว่ายกไอ้เป็นเมืองเนี่ย
เออ เอ อ เอายกให้เพิ่นเบิ่งเจ้ยกให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
เออยกเป็นเมืองเออยกเป็นเมืองเนี่ย
เอาพี่น้อง FC
เออ
เอา มันคือ เอาพี่น้อง
898
สามตัวนี่โอ้ลืมมันนั่นให้สามตัวนี่เจ้เอาขึ้นซื้อข้างกันนะเจ้
อืม
เออให้พี่น้องทางช่องเจตู่เห็นนำเออ
อืม
นั่นล่ะ ทางช่องอนนท์นี่เห็นอยู่แล้ว
อืม
โอ้อันสามตัวนี่เจรัศมีมักอันเดี๋ยวเด้อพี่น้องมักตัวนี้แม่นบ่เจ
แมนมาตัวนี้นะ มันอีมาหกมัน
868 868
หก แล้วมันหกแล้วแปดนี่ละมันอีมาตัวไหนตัวหนึ่ง
เจรัศมีมัก 868
นะ แมนมัน
แต่ว่าฝันได้898ได้เลขโตเก่าว่าติว่า
บางตัวเอาอันนั้นกูเอาว่าให้ละกูเอาให้ว่าตัวเอาว่าเอา
ผู้เฒ่าเอาหยังมาให้กินเจ
เอาอย่างไม่กินนะว่าเอาไม่กินนั่นอันนี้กินอันนี้กินในปากเป็นแปดกูเอาเป็นเก้า
98
มันออกเป็นเก้า
498
ว่าหันมาว่ากันแบบนี้เว้ยว่ากันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
นี่เมื่อกันเมื่อคืนนี่
มึงก็เลย เรียกด่วนเจ๊ตู่มาเอาเด้อนั่นเลขว่าติว่าข่
เรียกแบบเรื่องเดียว เนี่ย มาเอาเลยเลยมา
อยสิไปแล้วว่าติ
ไม่บอกมาเอา
เราสิไป
ไม่บอกมาเอา
พัทยาพี่น้องเราก็เลยให้แนวทางก่อนไป
แมน
บ่แม่นไปเฮ็ดงานดอกไป
ไปเรียนไปเรียนไม่กินไม่เที่ยว
เล่นไปเที่ยวซื่อๆเราเว้าไปเราไปเที่ยว
ยามพี่น้อง
เรื่องเรียน
เราไปเที่ยวไปเล่นไปกินซื่อๆอยากอันมื้อใดก็สิมาเว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
เรียนไม่กิน แมน ไปอักสองอาทิตย์
เอาลงเอาลงเอาลง
ไปอักสองอาทิตย์
ไป 2 อาทิตย์เลยบ่เจ้
แมนอันมักอันนั้นเอาเลี้ยงอะไรอย่างไอ้ที่ก็กล้วยล่ะ
คันให้เขาเลี้ยงก่อนนี่ก็มาก่อน
แมน แมนอาจจะมาก่อน
มาเกี่ยวข้าวอยู่
ไม่เกี่ยวเอาไม่เอาอันของฝากน้องสาวเอามาให้ของฝาก
โอ้น้องสาวฝากกันโทรศัพท์อีหยังมาให้ก็
มาให้ ไอ้คุณ
iPhone
แมน
โอ้
<laughs>
มีรายได้ตัวนี้จังไปกันบ่มีรายได้บ่ไปเด้อ
เอ้ยได้อยู่
<laughs> เอาเจรัศมีเราได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ ได้ เนี่ย
มักคักบ่เจตัวนี้
มากมากแล้วไอ้ที่88แล้ว68นี่นะ
หึ
88แล้ว68 98มันมีมาหลายตัวละ กลับบ้านมาบ่ทันหรอกเนี่ยใหญ่เนาะกลับบ้านทันบ่
เอาถือไว้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
บ่มาทันดอก
มาทันบ่เนาะเรียกเลย
อีกนะ อ้าวมันสิทันอยู่นี่บ่เจ้า2 อาทิตย์พุ่นเนาะ
เอาว่ามันก็นั่นก็ได้ตัว
อืม
เออ
เอาไว้โทรไว้ก็ได้ตัว
มัน
2 อาทิตย์พุ่นเนาะเจ้าก็สิ
เบอร์โทรให้ตู่ก็ได้ตัว
บ่เป็นหยังเพราะว่าเราอันมีนั่นกันอยู่เพราะว่าเราอันสิไปธุระอยู่
บ่ไอ้ตัว แม่นี้อันนั้นอันนี้ไอ้ตัวไอ้ตัว
ไปธุระซื่อๆเนาะพี่น้อง
ไปเอาตัวตาไปเล่นไอ้น้องเอา
เอาขอบคุณเจรัศมีหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยเนี่ย เออ